ครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก ไม่แอวหา นี่นะครับหลานน้อย กำลังกินนมนะครับนี่นะ หลานแม่หลวงนี่นะ <laughs> วันนี้ไม่แอวหาแม่หลวงทำแล้วนะครับ หลานน้อยกำลังกินนมน่ารักน่าจังหรอ <laughs> เดี๋ยวจะไม่แย่งเหรอยำไก่เนาะเออแม่หลวงเนี่ยสูตรยำไก่ขึ้นแล้วนะครับวันนี้ <laughs> ถ่ายไว้เนาะเดี๋ยววันหน้าหลานน้อยจะได้พอ <laughs> ครับ นี่เขาไก่กำลังต้มนะครับ <laughs> ต้มไก่ไว้ก่อนเนาะให้มันเปื่อยๆก่อนครับเราจะไปยำนะครับวันนี้ อ๋อยาฆ่าเชื้อไหม <laughs> หัวเชื้อ มักแต่ไหนไม่หลวงคนของประชาชนนี่ <laughs> โอ้น้องน้อย <laughs> นอนคนเดียว เดี๋ยวก็รับเดี๋ยวก็ตื่นเนาะ ครับนี่นะครับไก่เอาไปฉีกเอาเนื้อมันนะครับ เราจะยำนะครับยำแบบพริกสด วันนี้ก็ได้รับเกียรติ <laughs> จากอันอย่างก็ประธานในบ้านอีกอะ ยังให้กินทำเหมาะเนาะวันนี้แต่เขาจะยำนะครับพริกสด
เจ้า
มีพริกแด่ เนาะ
แด
เออ แด่พริกหนุ่ม หอมแดงนะครับหอมแดงต้องเผาเผาเผาทานปิ้งทานกะปินะครับ ก็เครื่องเทศเนาะ
เจ้า
อืมผักก็มีเนี่ยนะครับ เนี่ยต้นหอมผักชี ผักไผ่หรือผักแพรวนะครับแล้วก็สาระแหน่นะครับ
นี่มันไม่ปูดเลย
นี่นะครับยำสูตรนี่ลองไปทำดูนะครับรับรองอร่อย อ่าการันตีนี่นะครับเครื่องเทศใส่เยอะๆหน่อยมันจะได้หอมๆเนาะไก่ตัวใหญ่ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวจะจัดการยำละเอาแบบ พริกสดเลยอย่างนี้นะครับอืมปิ้ง ปิ้งทาน ครับ โอเคครับ ครับเพิ่มมานะครับมีกระเทียมกระเทียมสดนะครับข่าสดนะครับ นี่นะครับ เออวันนี้น้องแบงค์คนสวยเดี๋ยวทำมากิน ยำไก่นะครับ โอ้ตอนนี้แม่ครัว มันไม่หลวงนะคนนักแต่น่ะเนาะ <laughs> คนของประชาชน นี่นะครับ
มดนั่นนะมันกินนักพี่แก
ยำพริกสดอ่านี่นะครับยำไก่ พริกก็เสร็จแล้วก็เอาใส่ลงน้ำไปก่อน เดี๋ยวไปตั้งไฟเหมือนกันแหละ
เจ้าเอาไปตั้งไฟเหมือนกัน
อ่า อ๋อ นี่นะครับไก่ฉีกแล้ว อืมแค่น้ำพริกก็หอมนะเนี่ยหอมเครื่องเทศเนาะ อืม
เอาเครื่องเทศแล้ว
ครับ ไก่ลงไปคนเดี๋ยวจะไปตั้งไฟเหมือนกันนะครับ ใส่เครื่องปรุงอย่างรสดีผงชูรสอย่างอ่ะเนาะ
เจ้า
ปกติเนาะ
เจ้า
นี่นะครับไปตั้งไฟอีกทีนึงนะครับ อืมหอมครับตอนนี้เราเอาไป อุ่นนะครับเอาไปแกงมาเหมือนกันเนาะเอาไปตั้งน้ำเหมือนกันนะครับเนาะ นี่พักนะครับ นัดอย่างเหรอมีผักอย่างผมก็น้อง
มีหอมด่วนมีอย่างก็ผักป้อม
อืมต้นหอมผักชี
แล้วก็ผักไผ่
หอมด้วนหรือสะระแหน่นะครับหรือผักไผ่หรือผักแพรว โอ้นี่นะครับ สุดยอดเลย น่ากินแต่แต่ยำไก่สูตรนี้นะครับ <laughs> นี่นะครับสูตรยำไก่ เดี๋ยวจะไปให้แม่หลวงชิมนะวันนี้เนาะ โอ้แม่หลวงนี่ได้จิ้มมันแต่ ครับมาแล้วครับยำไก่พริกสดนี่นะครับลองทำดูง่ายๆนะครับ สูตรนี้รับรองอร่อย ก็มีหัวเจือมด้วยนะมันได้นะ <laughs> ครับนี่ก็กับข้าวหลายอย่างนะครับอ่ามีตึงนึ่งป่าด้วยเนาะเดี๋ยวจะเอานึ่งป่ามาให้ดู ยำไก่ นะครับยำไก่
มาจ้ะ
อ่า
นี่ก็น้ำซุปไก่
เอาไม่หลวงจิ้มกำเหรอวันนี้อ่ะจิ้มจิ้มยำไก่
เดี๋ยวกะ จิ้มหยัง กะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ แม่หลวงคนสวยเปื้อน <laughs> เป็นสถานที่เหมาะวันนี้ นี่เอาไก่มาให้
ไปมากินมันจะเจนกับอ้วนอ่ะน้ำหนักขึ้นติ๊กๆอ่ะ
<laughs> อ่า หืม
เยี่ยม
นี่แม่หลวงบอกเยี่ยมนะครับนะ
มันหวาน ยำที่นู้นหวาน
เอาแหละ
ยำพริกแกงมันมีรสชาติหวาน
นะครับ ใจพริกสดนะครับ มายำ น่าเอาไว้หน่อยฆ่าเจือนะ <laughs> วัดเชื่อฆ่าเชื่อ
ก็กะ
เออโอเค ครับนี่ก็มีนะครับเมนูนึ่งป่าทรงเครื่องเนาะอืมน่ากินขนาด อืมสุดยอดสุดยอด
เจ้านะ
แม่นว่ะ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่หลวงลำดวนนะครับอ่า
ป่านนี้หมอ
ประธานนี่กับประธาน <laughs> อย่างเหรอแม่บ้านเนาะ
เนี่ยมีปลานึ่งกับยำไก่
ครับพี่สาวจะนักนะครับ อันนี้จะยำไก่ให้กินนะครับปลานึ่งก็มีครับผม อันนี้ชีวิตคนบ้านนอกก็เอาอันนี้มาฝาก
น้อง
อ่าอาหารแบบเนื้อๆมาแล้วนะครับ
ตักให้นะแม่นะ
ไม่ได้ครับชอบก็ครับชอบก็กดไลค์นะครับ ใช่ก็กดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกดซับสไครต์แล้วก็ติดตามครับชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับหมดครับ
ว่า
<laughs>